ทุกท่านยังไงถึงแล้วข้าวหมกไก่ลุงบางนะฮะ นี่ฮะมีกงมีแกร็บจัดนอกสถานที่ดูหน้าตาสิทุกคนน่าทานมากเราอยู่ซอยเทศบาลสิบหกปากช่องซึ่งจะอยู่ตรงข้ามกับสถานีรถไฟนะรถไฟปากช่องอยู่ฝั่งนู้นเป็นเลขคี่เทศบาลสิบห้าแล้วก็ตอนเย็นๆก็จะมีตลาดไนท์บาซ่าตลาดเทวดาอยู่ตรงนั้นไงข้ามมาฝั่งนี้นะพี่เปิดทุกวันไหมคุณพี่จ๋า
ทุกวันค่ะ
จ้าโอเคเลยตรงนี้เนี่ยฮะไม่ไกลจากบ้านสวนริมน้ำแอดปากช่องค่ะที่พักแบบริมน้ำสวยมากแล้วก็เนี่ยฮะ ปังมากนะฮะข้าวหมกไก่ลุงบังนี่ฮะเป็นต้นต้นต้นตำรับของพี่จากจังหวัดอะไรอะฮะหรือว่าเป็นคนปากช่องอยู่แล้ว
ต้นตำรับอยุธยาจ้ะ
อยุธยาเลยนะฮะมาจากกรุงเก่าอยุธยาเลยนี่ฮะเป็นซอยเทศบาลสิบหกตรงนี้ตรงนั้นจะเป็นซอยสามใช่ไหมถ้าถัดไปก็ไปอิ่มบุญไงฮะอ่าแล้วก็เราก็จะเจอข้าวหมกไก่เดินตรงเข้ามาหาไม่ต้องเลี้ยวแต่ถ้าเกิดเราเดินไปตรงนี้ฮะ นะฮะก็จะมีซอยเลี้ยวขวาไปบ้านริมน้ำนะฮะบ้านสวนริมน้ำแอดปากช่องทุกคนอุ้ยตรงนี้มีขนมผักกาดน่าอุดหนุนทุกคนจ้ะนะฮะตรงข้ามบ้านสมุนไพรค่ะทุกคนจ้ะนี่ น่าทานมากเลยอ่ะมีมัสมั่นเหรอฮะ อ๋อมีมัสมั่นด้วย มีซุปเนื้อด้วยทุกคน ส่งฟรีนะฮะทุกคน ข้าวหมกไก่น่าทานมากนะฮะถ้าเป็นข้าวหมกไก่ที่เป็นมุสลิมเนี่ยเขาจะแบบสุดยอดมากๆไม่มีใครชนะเลิศเขาได้เลยเนี่ยฮะทุกคน จะมีเมนูเสาร์อาทิตย์เสาร์อาทิตย์นี่จะมีซุปหางวัว มัสมั่นไก่มีข้าวหมกแพะด้วยนะฮะทุกคนข้าวหมกแพะ แล้วก็ใส่หอมเจียวค่ะอันนี้เป็นของต้องโรยหอมเจียวเนาะ อ่าวันนี้ก็จะมีข้าวหมกไก่ข้าวหมกเนื้อซุปเนื้ออ่านะฮะและมีของกินเล่นกรุบกริบนะฮะเป็นแบบกล้วยมันฉาบเบรกแตกประมาณนี้ฮะทุกคนมีไก่ทอดด้วยนะทุกคนนี่ฮะนั่งในร้านได้ค่ะ นี่ฮะทุกคนสามารถนั่งในร้านได้เรามาแต่เช้าเลยนะฮะ อุ้ยน่าทานมากเลยพี่จ๋า อืมดูสินี่นี่นี่ ถ้าไปเอ่ยถึงปากช่องนอกจากข้าวหมกไก่อร่อยที่นี่แล้ว อะไรบ้างที่แบบนักท่องเที่ยวจะต้องนึกถึงต้องมาควรมา ควรกิน
ก็ถ้าถ้าเส้นนี้ก็จะเป็นผัดไทยกับข้าวหมกไก่
อ่าที่นี่
ค่ะแล้วก็ร้านเมบุญ
อ่าอ่าละก็ก็เป็น ซอยหมู่บ้านที่แบบมีโรงโรงโรงเรียนสองสามโรงอยู่ในนี้นะฮะแล้วก็คึกคักค่ะเปิดถึงกี่โมงอ่ะพี่ถึงกี่โมงอ่ะเนี่ย
ก็เวลาหมดมันไม่แน่นอนเปิดเปิดตั้งแต่หกโมงครึ่งค่ะ
อ่า อ่าอ่า จ้ะอ๋อ แต่ไม่มีข้าวเหนียวไก่ทอดเนาะแบบหาดใหญ่เนาะ
อันนี้ไก่ทอดหาดใหญ่เมื่อก่อนอ่ะเคยขายข้าวเหนียวอยู่แต่ทีนี้
อ๋อ
มันไม่ทันไงก็เลยได้แต่ข้าวหมก
เออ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 อ๋อเนี่ยมีมีข้าวเหนียวไก่ทอดด้วยจ้ะจ้ะ
อันนี้ใส่ไปยำ
นี่ฮะบรรยากาศร้านแบบน่านั่งมากทุกคนนะฮะ นี่ฮะเรามาดูนิดนึงนะฮะมีน้ำอ๋อมีเฉาก๊วยด้วยนะฮะเนี่ยฮะไม่หาไม่ยากเทศบาลสิบหกเป็นซอยที่แบบอาหารการกินเยอะอยู่แล้วแล้วก็อยู่คาเฟ่ก็อยู่ตรงซ้ายมือตรงนี้เลี้ยวขวาจำได้ไหมฮะ ก็ตรงซอยเลี้ยงเลี้ยงพาณิชย์ใช่ไหมเขาเรียกตรงนั้นอ่ะก็จะเป็นอิ่มบุญย้ำอีกทีแล้วก็แล้วก็เนี่ยฮะ ข้าวหมกน้ำจิ้มรสเด็ดทุกคนรสมากน่าทานมากเลยอ่ะทุกคน นี่ฮะ อืม เนี่ยตรงข้ามชมรมศิษย์เก่าสวนกุหลาบปากช่องทุกคนดูสิแกงมัสมั่นน่าทานมากทุกคนดูสิ เสียดายเนาะมาไม่มีวันวันนี้ไม่มีมัสมั่นเนาะแต่น่าทานมากเลยทุกท่านเดี๋ยวเราจะไปเออไปหาเออ เราต้องวางแผนใหม่ไงนะฮะไปแถววัดวัดวชิราพี่รู้จักไหม วชิราลงกรณ์อ่าเราจะไปเส้นทางนั้นนะฮะทุกคนอ่ะเดี๋ยวเราไปนะเรารับของไปนะฮะ รถมากทุกคนเดี๋ยวเราจะเดินออกไปตรง นี้จ้ะทุกคนน่ารักมากเลยน่ารักมากเลยน่ารักสุดๆที่ข้าวหมกไก่ลุงบังฮะเทศบาลสิบหกฝั่งตรงข้ามกับรถไฟปากช่องทุกคนเนี่ยเดี๋ยวจะไปแซบกันนะฮะเดี๋ยวเราจะไปแซบกันทุกคนสวัสดีลูกสวัสดีค่ะอุ้ยน่ารักจังเลยน่ารักมากเลยลูกอืมจ้าหันเดี๋ยวเราเดินไปนะฮะชมบรรยากาศในซอยนะฮะ เนี่ยฮะบรรยากาศจะเป็นแบบว่าเช้าๆที่น่ารักมากเลยอ่ะ อุ๊ยตายแล้วพอคุณพ่อคุณแม่เขาน่ารักมากเลยรอยยิ้มแบบประทับใจนะฮะทุกคนอย่าลืมมาปากช่องนะแล้วมาข้าวหมกไก่ลุงบังจริงๆแล้วออกปากช่องนี่คำขวัญปากช่องทุกคนจำได้ไหม อ่าชวนชมปากช่องเหรอเขาเรียกชวนชมเขาใหญ่ใช่ไหมแล้วก็อะไรนะทุกคนชวนชมเขาใหญ่อะไรอ่ะทุกคนเร็วช่วยนึกหน่อยคำขวัญน่ะเมื่อวานเรายังพูดกันอยู่เลยแล้วก็อะไรนะอ๋อ อ๋อจำไม่ได้ทุกคนอันต้องช่วยกันนึกนะมีเขาใหญ่มี หินหลากสีอ่ะเขาเรียกว่าหินอ่อนหลากสีเรายังไม่เห็นหินหินอ่อนเนาะแล้วก็เออ น้อยหน่าน้อยหน่าดีปากช่องก็จะมีพันธุ์ของเขาที่อากาศดีไงฮะที่นี่นะฮะ เลิศนะลองนึกเดี๋ยวเรามาบอกกันเนาะเดี๋ยวจำได้ก่อนแล้วค่อยมาอ่ะนี่ฮะตรงนี้ซอยสามเลี้ยงเลี้ยวเข้าไปที่บอกไงฮะ เลี้ยวเข้าไปก็จะเจออิ่มบุญนะฮะ อาหารเจที่อร่อยที่สุดในโลกในซอยนี้ก็จะมีข้าวมันข้าวหมกไก่อร่อยที่สุดในโลกแล้วก็จะมีอาหารเจ มียูคาเฟ่เป็นคาเฟ่ที่ดีที่สุดในโลกมีสมูทตี้ที่แบบเข้มข้นในซอยนี้อร่อยมากนะฮะเดินไปอีกนิดนึงก็จะถึงแล้วทุกคน อ่ะจริงๆเราเดินตรงไปนี้ใช่ไหมต้นซอยสิบหกเทศบาลอุ้ยรถเรามาแยกนี้บ้างทุกคนคือมันจะแยกตรงนี้ฮะ แยกรูปตัว วาย ทุกคนเรามาตรงนี้บ้างแล้วก็ทะลุออกมา ก็จะเจอ ถนนที่ไปนี่ไง สถานีรถไฟไงทุกคน สถานีรถไฟอยู่ฝั่งนู้นแต่เราอยู่ฝั่งนี้ฝั่งนี้ก็จะมีข้าวหมูแดงสุพรรณสาขาสองจำได้ไหม นะฮะ ข้าวหมูแดงสุพรรณนะฮะ นี่ฮะเราได้ชมศิลปะทุกคน นะฮะภาพวาดฝาผนังสวยมาก นี่ฮะถนนสายหลักนะตรงนู้นตรงข้ามเลยนะจะเป็นมินิบิ๊กซีเห็นไหมก็จะเป็นสถานีรถไฟอยู่ข้างหลังอ้าเขาแคนคนเห็นเขาแคนข้างหน้าไหม เยื้องๆกับเขาแคนนะฮะเขาแคน จะเป็น ข้าวหมูแดงสุพรรณแต่เราเดินออกไปเรื่อยๆเนาะประมาณกิโลหนึ่งเขาบอกว่ามีร้านอาหารใต้ อยู่ใช่ไหม เราต้องตามหาตามรอยไปหาทุกคน ช่องของเราจะเป็นช่องที่รวบรวมนะฮะโรงแรมที่พักรีสอร์ทโฮมสเตย์นะฮะที่ดีที่สุดมาไว้คำว่าดีที่สุดนี่หมายถึงว่าบริการดีนะฮะเป็นมิตรนะฮะสะดวกสบายที่พัก เออเขาเรียกว่าอะไรประทับใจนะฮะ ส่วนบางคนบอกว่าเอ้าทำไมไม่ไปโรงแรมนั้นโรงแรมนี้อยู่ตรงนั้นตรงนี้ในปากช่องก็มีตรงนั้นตรงเราเราก็อาจจะไปแล้วก็ได้แต่เราไม่ประทับใจไงเข้าใจไหมทุกคนฉะนั้นเนี่ยไม่ใช่ว่าหมายความว่า จะได้ลงนะช่องของเรานะท่านจงภูมิใจเฉิดที่ได้ลงช่องนี้ ไม่ได้ง่ายนะท่านทุกคนเข้ามาดูได้ร้านที่เราไปมาเยือนนะฮะล้วนแต่เป็นร้านที่คุณภาพ โรงแรมรีสอร์ทอย่างที่บ้านสวนริมน้ำแอดปากช่องเนี่ยคืออันดับหนึ่งในย่านนี้เลยฮะ นะฮะ อาจคือเป็นเป็นรีสอร์ทสไตล์รีสอร์ทสองชั้นสวยหรูไงแนวธรรมชาติด้วยนะฮะแต่ถ้าเกิดบอกว่าเอาโรงแรมนั้นดังใหญ่กว่ามีตึกก็เป็นร้อยๆทำไมไม่ดีหรอมันไม่ได้วัดกันตรงนั้นถูกไหมฮะบางทีร้อยห้องพันห้องแต่มีคนพักอยู่อาจจะไม่ใช่ไม่ได้เต็มเสมอถูกไหมฮะแต่เราดูที่บริการ ไม่ต้องดูที่ขนาดเราดูที่คุณภาพถูกไหมฮะนี่ฮะเราเดินตรงมาเรื่อยๆนะฮะทุกคน เดี๋ยวก็จะถึงข้าวหมูแดงสุพรรณนะฮะ นี่ฮะทุกคนข้าวหมูแดงสุพรรณบุรี นี่จ้ะ คนเริ่มเยอะเลยนะฮะ อันนี้จะเป็นจำได้ใช่ไหมบรรยากาศเมื่อวานที่เรามานะฮะ ฮะเขาแคนจะอยู่ตรงข้ามทุกคน เลิศมากเขาช่องปากช่องถ้าเขาช่องนี้เป็นจังหวัดตรังเป็นกาแฟเขาช่องทุกคนอย่าสับสนนะจ๊ะ นี่นะครับทุกคนสวนสาธารณะเขาแคนปากช่องนะฮะเรายังไม่มีโอกาสเวลาเข้าไปข้างในสวนสาธารณะนี้นะฮะไว้มีโอกาสต้องมาอีกแน่นอนนะครับทุกคน นี่ฮะ เดินออกมาจากสวนบ้านสวนริมน้ำแอดปากช่องฮะก็จะเจอข้าวหมกไก่ของลุงบังเนี่ยฮะ อร่อยมากเขาบอกนะดังมากพลาดได้ไงถูกไหมฮะ ทุกคนเดินมาแป๊บเดียวเองนะ เออเดินมาแป๊บเดียวก็จะเจอบรรยากาศแบบต้นไม้เขาใหญ่แบบนี้เลยว่าทุกคนดูสิแม้แต่ปั๊มเชล นี่จ้าชานมไข่มุกมาโนอิทุกคนมาโนอินี่เลิศนะ ยังไม่เปิดทุกคนยังเช้าอยู่ ชานมไข่มุกมาโนอิเราเคยไปทานที่บางขุนพรหมอะฮะตรงตลาดเทเวศเลิศมาก ว้ายทุกคนดูสินะฮะเดินมาจากบ้านสวนริมน้ำแอดปากช่องไม่ไกลฮะ นี่ฮะ ที่นั่งริมน้ำด้วยนะทุกคนไว้เรามีเวลาเราเข้ามาถ่ายนะดูสิคนเยอะมากแต่เช้าเลยนี่เพิ่งจะมาเจ็ดโมงครึ่งเองนะฮะ เป็นตลาดพระฮะทุกคน เช่าพระ ต้นอะไรอ่ะทุกคนมีดอก
อันนี้
เนี่ยดอกสวยนะ
พวกนกมากินลูกมะนาว
อ๋อเหรอ
ครับมันต้นอะไรผมเริ่มชื่อแล้ว
เนี่ย เออเราเห็นมันเห็นใบแบบนี้ผมนึกว่าต้นบัวตองนะแต่มันไม่ใช่นะ
พวกนกมากินลูกมัน
อันนี้ต้นขี้ไก่อันนี้ต้นต้นสาบเสือ อันนี้ต้นผักกากรองทุกคนสีชมพู เห็นไหม ฮะเดี๋ยวนี้ฮะถึงร้านแกงใต้ ตรงทางหลวงนะฮะโอ้ยกลิ่นหอมแกงใต้ป้ารินแกงใต้ อืมนี่ถึงแล้วทุกคนแบบเรื่องลือความแซ่บเนี่ยป้ารินแกงใต้ตรงหน้าทางหลวงเลยทุกคนดูสิ ดูลูกค้าเต็มร้านเลยอะเราก็แหกปากซะนี่หาทางหลวงอยู่ตรงนี้ใช่ไหม ทุกคนเนี่ย ตรงไปก็บ้านสวนริมน้ำไปเนี่ยฮะประมาณกิโลหนึ่งนะฮะทุกคน นะฮะรถมาก เดี๋ยว อี พี แรกก่อนทุกคน